สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเมื่อสงสัยถูกงูพิษกัด อย่างแรกที่สำคัญนะครับ คือตกใจได้เมื่อถูกงูกัดนะครับ แต่ไม่ต้องขาดสติ เนื่องจากงูพิษในประเทศไทยโดยทั่วไปแล้ว ไม่มีงูพิษตัวไหนที่ทำให้เสียชีวิตทันที ท่านมีเวลาที่จะไปพบแพทย์หรือสถานพยาบาล สิ่งที่ท่านควรทำคือล้างแผลด้วยน้ำสะอาด พยายามเคลื่อนไหวส่วนของร่างกายที่ถูกกัดให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น ห้ามกรีดแผล ดูดแผล หรือใช้ไฟจี้ หรือใช้สมุนไพรพอกทาแผล เพราะจะทำให้แผลติดเชื้อได้ นอกจากนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องขันชะเนาะไม่ต้องรัดเหนือแผล แล้วท่านรีบไปพบแพทย์และสถานพยาบาลที่ใกล้บ้านท่านที่สุดเท่าที่ทำได้ สิ่งที่แพทย์จะถามท่านเมื่อท่านถึงสถานพยาบาลก็คือว่า ลักษณะและสีรูปร่างของงูเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามท่านไม่จำเป็นต้องตีงูไปด้วยนะครับ ท่านถูกกัดเวลาไหน งูพิษที่พบบ่อยบริเวณนั้นคืองูอะไรบ้าง ท่านมีโรคประจำตัวอะไร แพ้ยาอะไร และท่านเคยมีประวัติแพ้เซรุ่มของม้าหรือไม่